มื้อนี้นาฬิกาปลุกตี 5 ก็ต้องฟ้าวตื่นคือเก่า เอ้า ผู้ใดมานอนเสื้อแดงๆ อยู่นี่ ตื่นขึ้นมาพร้อมเมียเฮ็ดหยัง <laughs> ตื่นขึ้นมาบ่อยแต่อาบน้ำล็อกจอก เบิดคืนบ่ตก มาตกอีหยังตอนคนสิไปเฮ็ดงาน ฉันก็ว่าสิแว้นมอเตอร์ไซค์ไปอีกละมื้อนี้ แต่ว่าวันนี้ฝนตกไง อ้ายก้อนแก้วก้อนคำวางใดฮู้บ่ พอดีละ ฉันสิเอารถไปเข้าศูนย์พร้อม เดี๋ยวสิไปส่งไปเฮ็ดงานนำ แต่ว่าก็ซุ่มเสี่ยงเด้หญิง เพราะว่ามื้อวานน่ะนะไปฮอดโรงงาน 8 โมงกักค่ะ มื้อนี้ย้านไปบ่ทัน แต่ว่าใดๆ คือมื้อนี้รถก็บ่ติดปานใดนั่นนะ ก่อนอื่นก็เลยมาหาซื้อข้าวซื้อน้ำซะก่อน หญิง เอาจริงๆ ตั้งแต่ไปอยู่บ้านเด้อ บ่ค่อยได้กินแบบว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อนสิไปเฮ็ดงานจังซี่นะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งตับปิ้งจังซี่บ่ค่อยได้กินเลย มาฮอดโรงงานก็ได้ถืกคำสั่งวางใดฮู้บ่ มาฮับคุณนายสองคนนี้ค่ะ คุณนายผักกาดกับคุณนายยา <laughs> สองคนนี้บอกวางใดฮู้บ่ ก็ตอนที่เดินมากินข้าวอยู่โรงอาหารนั่นน่ะ ฝนมันไม่ตกแหม แต่พอกินข้าวเสร็จประมาณ 7 โมง 40 มันตกลงมาไง ก็เลยเรียกให้เอารถมารับว่าซั่นว่า จากนั้นอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เตรียมตัวเอารถไปเข้ากะ บ่แม่นเอารถไปเข้าศูนย์ เข้ากะไสเดี๋ยวนี้ <laughs> ก็เลยโทรหาคนน้อยครับ ดินแดนก็มาขี่รถไถคือเก่า แล้วเบิ่งนี่หลานชายพวกเธอยังอยู่ในชุดนอนคือเก่าอยู่ ยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่นี่ หลายคนก็ได้ถามเข้ามาว่า ขอแบบว่าต่อเสื้อผ้าดินแดนแน่ หญิง เธอละเบิ่งพฤติกรรมการใส่ชุดของมันแน่เปียงนั่นน่ะ มันมอมแมมแฮง บ่เป็นตาไปเอาต่อมันดอก ฉันว่านั่นน่ะ ฉันอยากอายเอาให้ <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ออฟฟิศของเรา การสอนงานของน้องก็เข้มข้นค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้สอนซีเรียสปานใด ก็สอนไปนำเล่นไปนำ บ่ให้น้องบ่เก่งจังซี่นะ ทีแรกก็ว่าสิให้น้องจดนั่นล่ะ แต่ว่าตอนนี้มันก็เทคโนโลยีแล้วเนาะ น้องวางใดฮู้บ่ หนูถ่ายวิดีโอไว้ดีกว่า ว่าซั่นว่า ฉันก็เลยว่าโอเค โอเค อัดวิดีโอไว้เมมเต็มแน่ๆ <laughs> เอา ตัดภาพกลับไปกลับมาอยู่ ตัดภาพมาที่ศูนย์รถ บัดทีนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิมากินข้าวค่ะ โอ้ บ่แม่น เอารถมาเข้าศูนย์นั่นละ ระหว่างเอาอ้ายสีหมอกเข้าศูนย์แม่นบ่ นางก็สิกินนั่นกินนี่ฮองท้องจังซี่นะ ตอนนี้มาเช็คระยะที่จักหมื่นโลวะ จำบ่ได้ ก็มี FC ลูกเพจหลายคนเนาะ ท้วงวางใดฮู้บ่ ยายเจ้าฮู้บ่ เวลาข่อยเห็นรถนั่นน่ะ รถคล้ายๆ คันของเจ้าน่ะ ข่อยเอิ้นอ้ายสีหมอกเบิดว่าซั่นว่า แล้วก็มีหลายคนถามเข้ามาว่ายาย ที่มาของคำว่าอ้ายสีหมอกน่ะ ตั้งชื่อรถคันนี้น่ะ ที่มามาจากไส ก็มาจากรถคันนี้มันเป็นสีขาว สีขาวแล้วใดๆ คือ ฉันไปใส่สติกเกอร์ลายโคลนไง ฉันก็เลยเอิ้นอ้ายสีหมอก ก็คือเอาง่ายๆ ว่าเป็นม้าสีหมอกของพวกเราน่ะ <laughs> เป็นหยังคือจังม้าสีหมอกติ อุ้ยมันแล่นเร็วคือหยัง ก็บอกแล้วว่ารถไททันคันนี้มันบ่ได้ติดล้อค่ะ มันติดปีก เป็นหยังวะติ ยามมีเอกสารจับความเร็วมาบ้านนะ เขาก็สิส่งมาทางไปรษณีย์แม่นบ่ พนักงานไปรษณีย์แซวพ่อปู่ฉันตลอดเลยเด้ วางใดฮู้บ่ พ่อ พ่อเป็นหยังคือขี่รถเร็วแท้ แล้วเบิ่งนี่ใบจับความเร็วมาทุกเดือนเลย พะนะว่า <laughs> เป็นหยังพนักงานคือถามพ่อปู่ฉันว่าติ ก็รถอยู่บ้านทั้งสองคันเป็นชื่อพ่อปู่ฉันเบิดเนาะหญิง อ้ายก้อนแก้วก้อนคำมื้อนี้ก็เอารถมาเข้าศูนย์เบิดมื้อเลยหญิง เพราะว่าก็เปลี่ยนถ่ายหลายอย่างจังซี่นะ เช็คหลายอย่าง ก็กลับมาฮอดฉันมาฮับฉัน 5 โมงแลงพอดี เฮาเลิกงานก็ได้บายบาย สั่งลาพี่ยา สั่งลาลุง รปภ. แล้วก็ทุกคนในโรงงานนั่นล่ะ หวังว่าเดือนหน้าจะใช้บริการดุจใหม่นะคะ หวังว่าจะได้มาใหม่ <laughs> หลายคนก็ถามหาพิกัดเสื้อที่ฉันใส่ เอายายเจ้าคือใส่เสื้อตัวเก่า บ่แม่นหญิง มันเป็นแบบเก่าลายเก่า แค่ว่ามันคนละสี ฉันตำมาสามสีพุ้นนะ ผู้ใดอยากได้เสื้อคือฉันเด้อ ไปตำกันได้เลย ใส่หน้าฮ้อนดีบ่คัก เสื้อมันก็บ่หนาบ่บางเกินไปแหม แล้วใดๆ คือฉันซื้อมาราคาบ่แพงซ้ำค่ะ 99 บาท ผู้ใดสนใจก็ไปตำที่ตะกร้าต่อๆ ฉันได้เลย ระหว่างที่นั่งสอนงานน้องอยู่โรงงานมื้อนี้ ฉันก็คิดอยากตำบักหุ่งอ่องลองอ่องลองอยู่ มื้อนี้ก็เลยชวนพาอ้ายก้อนแก้วก้อนคำมาย่างตลาดวังตะพินนั่นล่ะ มาย่างมื้อนี้แม่ค้าแม่ขาย บรรดาลูกเพจ บรรดา FC ที่มาย่างตลาดก็ฮ้องใส่คือเก่า พี่ดูด ยายดูด ว่าซั่นว่า พากันได้หยังกินแลง และมื้อนี้มาซื้ออีหยังก็ตาม แม่ค้าก็เทิงลดแลกแจกแถม อุ้ยดีใจบ่คัก และเบิ่งมื้อนี้ว่าสิบ่กินข้าวเด้หญิง แต่ว่าได้อีหยังก็บ่รู้มาหลากจากจ่ายเต็มไม้เต็มมือ วันนี้เราก็จะมาเปิดฮ้านตำบักหุ่งเฮ็ดตำป่าคือเก่า ตำป่ามื้อนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ สูตรน้ำปลาร้า 4 ช้อนตามสูตร แต่ว่ามื้อนี้ 4 ช้อนก็สิล้นแน่เด้ เพราะว่าหยังติ ก็คือจั่งว่าล่ะ ตำป่าเครื่องมันหลายเนาะ ย่างหาซื้อบักกอกอ้อมตลาดอยู่หญิง ก็ไปได้บักกอกสี่หน่วย 10 บาท แต่มันเป็นบักกอกดิบแหม ก็เลยใส่ไปเลยค่ะ ใส่เบิดเลย เพราะว่าหยังติ เฮามีเวลาอยู่ระยองแค่บ่โดนนั่นนะ ก็สิบ่ตุนอิหยังไว้ในตู้เย็นหลายเด้ หลายคนก็ถามว่ายาย เจ้ากลับไปอยู่บ้านแล้ว เจ้าคือบ่ปล่อยห้องนี้ กลับมาเจ้าก็จั่งมาเช่ารีสอร์ท หรือว่าไปอยู่บ้านน้องอัดก็ได้ตั๊ว จั่งสิบ่ได้เปลืองเงินหลายต่อ เอาจริงๆเด้อหญิง ห้องนี้มันมีความหมายกับฉันบักหลาย แล้วฉันก็มองว่าเช่าเดือนละ 2,000 มันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไร ห้องนี้มันมีความหมายอิหยังหลายๆอย่างสำหรับฉัน ฉันมาเห็นข้าวของต่างๆ ยิ่งเห็นขาตั้งกล้องอันเก่าเด้อที่ฉันเริ่มเฮ็ดคลิปน่ะ ขาตั้งกล้องอันละ 25 บาทน่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นของดุจจ๋าพาแซ่บเลยนะ เวลาได้เห็นแล้วมันก็คือมันฮีลใจน่ะ มันเป็นความหมายดีๆ ฉันก็บ่อยากปล่อยแหม ฉันก็เช่าไว้นี่ล่ะ บอกเลยว่าห้องเช่าห้องนี้มันคือความทรงจำดีๆของฉัน มันคือสิ่งที่แบบว่ายึดเหนี่ยวจิตใจของฉัน และนี่ค่ะ ขอคั่นเวลาก่อน ขอบคุณรีวิวจึ้งๆที่จริงใจเด้อ อุ้ย เอฟซีจัดไปแบบว่าเป็นเซตเลยค่ะ บางคนตุนไว้บักหลายชุดเลยเด้ เพราะว่าบอกเลยว่าใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอจของเราหน้าดีขึ้นแบบว่า 80% เลยค่ะ หรือ 100% ก็มี แล้วบางคนก็ใช้เวลาบ่โดนจังซี้นะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอจของเฮา ผู้ใดสนใจก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซ่บได้เลย แต่ถ้าอยากได้ปลายทางก็ให้ไปที่ ตต. ร้านค้าดุจจ๋าพาแซ่บ และนี่หลังจากนั้นก็โทรหาลูกชาย แล้วก็โทรหาลูกสาว เพิ่นเห็นพ่อกับแม่เพิ่นก็เอาเอาเอาอยู่ในดินแดนนั่นน่ะ คือจั่งอยากเว้านี่ล่ะ ก็คือจั่งฉันบอกนั่นล่ะหญิง ห้องนี้มันคือความทรงจำดีๆ มันฉุดรั้งฉันที่บ่ให้ฉันซื้อบ้าน แต่ว่าพอเฮาเหลียวเบิ่งห้องห้องนี้แล้ว อุ้ย อยู่แบบมีความสุข บ่ต้องซื้อก็ได้